สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง The Science of Being Great ผลงานของ วอลเลส ดี. วัตเทิล เล่มนี้เป็นภาคต่อของ The Science of Getting Rich หรือศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย โดยแต่ละตอนนะครับจะมีเพียงเนื้อหาสั้นๆ เหมาะแก่การรับฟังในเวลาที่ไม่มากนักนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทที่ 1 บุคคลผู้มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ กฎเกณฑ์แห่งพลังดำรงอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน ด้วยสติปัญญาและการปฏิบัติตามแนวทางของกฎเกณฑ์ ความสามารถทางจิตวิญญาณด้านในของมนุษย์จะถูกพัฒนาขึ้น พลังในตัวมนุษย์จะเติบโตขึ้นตามทิศทางชีวิตที่เขาปรารถนา ซึ่งสามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีใครสามารถพัฒนาศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ได้ เว้นแต่ว่าเขาต้องมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น การพัฒนาชีวิตให้สมบูรณ์นั้นมีมาตั้งแต่เริ่มแรกแห่งการสร้างสรรค์แล้ว อัจฉริยภาพคือสัพพัญญูหรือความรอบรู้ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมนุษย์ ความเป็นอิสระมีความหมายมากกว่าคำว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์อาจจะเป็นเพียงแค่การพัฒนาความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ซึ่งไม่ได้เก่งไปในทุกๆเรื่อง แต่ความเป็นอัจฉริยะคือความกลมกลืนแห่งจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า บุคคลผู้มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ย่อมกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเขาเอง เขาจะเชื่อมต่อตัวเองกับแหล่งพลังสูงสุดอย่างไม่มีขอบเขตจำกัด พลังแห่งจิตสำนึกมีอยู่ในตัวมนุษย์เท่านั้น และถูกพัฒนาขึ้นได้ด้วยตัวของเขาเอง สัตว์โลกที่แสนรู้ทั้งหลายล้วนถูกฝึกขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์ แต่มนุษย์นั้นสามารถฝึกฝนชีวิตด้วยตนเอง เพราะพลังที่ไร้ขีดจำกัดมีอยู่ในมนุษย์เพียงเท่านั้น พลังของมนุษย์เป็นเหมือนน้ำพุที่พวยพุ่งออกมา พลังจะถูกส่งออกมาจากศูนย์กลางแห่งตัวตนของเขา เป็นเสมือนสายน้ำแห่งชีวิตที่ผุดออกมาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาสามารถสัมผัสถึงพลังนี้ได้ กฎเกณฑ์แห่งพลังดำรงอยู่ในตัวของเขา เพราะเขาเป็นผู้สร้างชีวิตด้วยตัวของเขาเอง ไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นเจตจำนงของพระเจ้า ที่ออกแบบสร้างสรรค์มาเพื่อให้มนุษย์เป็นสิ่งดำรงอยู่ที่มีพลังในตัวเอง การปลุกกฎเกณฑ์แห่งพลังในตัวมนุษย์ให้ตื่นขึ้นมา คือการเปลี่ยนแปลงความเชื่ออย่างแท้จริง เปลี่ยนจากความตายไปสู่ชีวิต เมื่อความตายได้ยินเสียงบุตรของมนุษย์ จะตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง มันเป็นการฟื้นคืนชีพ และเมื่อกฎเกณฑ์แห่งพลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา มนุษย์ก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่นำพลังทั้งหมดมาสู่แผ่นดินโลก จบบทที่ 1 ผมตั้งใจว่าจะลงคลิปต่อเนื่องติดต่อกันไปเลยนะครับ ทุกๆเที่ยง ก็อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งถัดไป แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ